เต็ม10ให้ร้อยแพทริเซียทำไฮโซคลั่งรักหน้าสวยมาก หลายๆคนก็คงจะรู้จักกับเธอคนนี้เป็นอย่างดีสำหรับนางเอกสาวคนสวยอย่างสาวแพทริเซียกู๊ดที่เป็นสะใภ้หมื่นล้าน อย่างตระกูลรังสีสิงห์พิพัฒน์ซึ่งเป็นภรรยาของไฮโซโนตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่ในตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างเต็มตัวแล้ว โดยมีน้องเอลิเซียเป็นโซ่ทองคล้องใจของคู่นี้อีกด้วยนั่นเอง แต่ต้องยอมรับว่าความสวย ความสดใสและความออร่าไม่ได้น้อยลงไปเลย ซึ่งแต่ละภาพที่สาวแพทริเซียมักจะ snap มาให้ทุกคนได้เห็น ต้องบอกเลยว่ามีแต่คนชื่นชม สาวแพทริเซียเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะคุณสามีอย่างไฮโซโนตที่ดูจะคลั่งรักคุณภรรยาเป็นอย่างมาก เพราะมักจะพาสาวแพทริเซียไปรับประทานอาหารนอกบ้าน ใช้เวลาร่วมกันสองคนนอกเหนือจากการดูแลลูกสาวตัวน้อยนั่นเองค่ะ ต้องยอมรับจริงๆว่าความน่าใส ความน่าสวยของสาวแพทริเซีย เอาใจสามีไฮโซ จนคลั่งรักร้อยเต็มร้อยไปเลย ซึ่งงานนี้น้องเอลิเซียเองก็ดูจ้ำม่ำสมบูรณ์มากๆ เกิดจากน้ำนมของสาวแพทริเซียที่มีมาก เนื่องจากมีคุณแม่ชมพู่อารยา คอยแนะแนวในการเตรียมปั๊มน้ำนมและการดูแลตัวเองนั่นเองค่ะ ยิ่งมีคุณสามีตามใจและรักขนาดนี้แล้ว รอชมลูกคนถัดไปของคู่นี้ได้เลย เพราะเห็นแว่วๆมาว่าขอมีมากกว่าพี่ชายอย่างไฮโซน็อตวิศรุตกับคุณแม่ชมพู่อารยานั่นเองค่ะ ฉะนั้นมากกว่า 3 คนสาวแพทริเซียไหวไหม สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า